อ่าสิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับขณะนี้เตรียมยกเลยพี่นะเตรียมยกไปรอหลวงตาก่อน อ่าแบบนั้นแหละครับ อ่า หลวงตาเคาะหัวให้นั่นคือให้พรนะครับ พี่วางโทรศัพท์ก่อนเด้อวางโทรศัพท์วางโทรศัพท์ก่อนเออเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ พี่วางโทรศัพท์ลงก่อนนะพี่วางโทรศัพท์เออเดี๋ยวท่านจะไม่เคาะหัวให้เออนะครับ พวงมาลัยของแขนพี่เอาของในแขนนั่นแหละครับแล้วยกน้ำขึ้น ครับอ่าถูกต้องแล้วครับ อ่านั่งลงเลยพี่นั่งลงเลยพนมมือนะครับ อ่ะพี่หลบหลบก่อนเด้อหลบหลบเปิดทางไว้ครับพี่ อ่า อ่าเตรียมยกไว้นะครับ อ่าสวัสดีครับผมพี่ยกยกน้ำด้วยนะครับยกน้ำขึ้นด้วย อ่า ครับ อ่าหลวงตาท่านยิ้มเลยนะครับญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ อ่ายกไว้นะพี่นะยกไว้ก่อนนะครับ คุณยายยกไหวไหมถ้าไม่ไหวจับได้อ่าไหวคุณยายบอกว่ายกไหวสาธุครับผม อ่า
ท่านยกน้ำขึ้น
อ่ายกน้ำไว้นะครับ
ท่านยกน้ำขึ้นถวาย ยกน้ำขึ้น ยกน้ำขึ้นเลย
อ่ายกถวายก่อนนะครับเนาะสิ่งของที่เรานำมา
ขึ้นถวายหลวงตา
เรายกถวายนะครับเราก็จะได้บุญได้กุศลนะครับในการถวาย น้ำถวายสิ่งของต่างๆนะครับอ่ายกไปแล้วคุณแม่ นั่นแหละครับยกไว้ก่อนเด้อ ครับ อ่ะ เตรียมยกน้ำนะครับเตรียมยกน้ำเลยนะครับอ่า อ่ายืดตัวตรงๆไว้นะครับอ่า
โทรศัพท์เดินท่านวางโทรศัพท์ก่อน
วางโทรศัพท์ก่อนนะพี่นะ
ตัวตรงตรง
อ่านะครับ อ่า เตรียมพี่หลวงตาไม่เหยียบผ้าเด้อพี่เก็บผ้าไว้นิดนึงท่านไม่อ่าท่านไม่เหยียบผ้าเรารับพรเราก็ได้เป็นบุญเป็นกุศลแล้วนะพี่ อ่ายกน้ำแก่น้ำได้นะพี่นะ
ตัวตรงตรงตัวตรงตรงไม่ต้องโน้มตัวลงมาก ตัวตรงตรงไม่ต้องโน้มตัวลงมากนะ ตัวตรงตรงไม่ต้องโน้ม
อ่าตัวตรงๆใช่แล้วพี่อ่ายกน้ำแล้วยืดตรงๆไว้แบบนั้นนะครับ หลวงตาท่านก็จะไม่ได้ก้มด้วยเนาะ นะครับ นะครับ อ่า สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะดูอยู่นะคะ
ขอบคุณครับผม
แต่แปดโมง
มารอแต่แปดโมงอืมครับผม จับน้ำด้วยพี่จับน้ำด้วยเออสาธุครับผม สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ หลวงตามาถึงยกน้ำนะพี่นะ
ถวายนะ
อ่ายกของถวายก่อนนะครับ ครับหลวงตาท่านบอกว่าสิ่งของที่เรานำมา ให้ยกขึ้นนะครับหลวงตาท่านจะได้รับได้เคาะให้ก็คือท่านได้รับ ถ้ามันหนักสอนไว้ได้ครับถ้ายกได้ยกไว้รอนะครับ
เอาไว้ตรงข้างหลังกระเป๋าอะไรน้ำอย่างเดียวใช่ไหม
โอ้ นะครับมาเจอข้างหน้านะครับพี่ๆท่าน ถวายใช่ไหมพี่ถวายทั้งหมดเลยใช่ไหมอ๋อ นะครับ ท่านบอกว่าจะถวายทั้งหมดเลยนะครับ
คุณมามามาเมินแล้ว
ครับผม
อันนี้ท่านจะทำอะไร
ถวายหมดเลยพี่
ทั้งชุดเลย
บอกบอกหลวงตาให้นะพี่
ท่านถวายทั้งชุดเลย
เราจะใส่ตรงไหนของรถ
โมโหแล้วพี่เอ้ย
โอเคโอเค
ยกประเคนก่อนครับ
วางวาง
ขนมกับข้าวหลามกู
น้ำ
น้ำขยับออกมาเลย อันนี้ต้องทานเลยเหรอครับน้ำขยับออกมาเลย
มาคุณแม่คุณแม่เลื่อนออกมาก่อนเด้อเดี๋ยว
อันนี้ถวายหมดเลยค่ะเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนหลวงตาท่านจะกราบ
ขยับออกมาก่อนขยับออกมานี่ก่อนมาเดี๋ยวให้หลวงตาท่านกราบก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยประเคนถวาย น้ำขยับออกมาก่อนเลย
มาคุณแม่เลื่อนออกมาก่อนได้หลวงตาท่านจะกราบแล้วท่านจะให้เขาไปรับ เอาออกมาก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหลวงตาก็จะบอกครับ
ข
ยับออกมาจะเสือไหม
เดี๋ยวท่านจะแค่นมัสการพระพุทธรูป ท่านนมัสการพระพุทธรูปแล้วท่านก็เดินต่อละ
พระธาตุครับพระธาตุ
ถวายหมดเลย
ถวายหมดเลยครับ
ถวายโต๊ะหมู่ด้วยจ้ะ
โต๊ะหมู่กับถวายหมดเลยถวายทั้งโต๊ะหมู่ทั้งพระธาตุ
เป็นองค์หลวงพ่อปาน
น้าออกมาเลย แล้วขยับไป ตาท่านจะกราบ
มาทางนี้มาทางหลัง
มามาทางนี้มาทางนี้
ข้าวหลามด้วยอะไร
หลังรถติดนะครับ จับประเคนถวายแล้วจับประเคนแล้วก็จับประเคนถวายแล้วนะ
จับ
อ่าจับเลยจับประเคนถวายเลย
สาธุครับผม
ออกมาเนี่ยออกมาขยับออกมา
ครับ
สาธุครับ
เก็บขึ้นรถหมดเลยนะ
ขึ้น
โต๊ะ
รถหมดเลยทั้งทั้งโต๊ะ
เอาขึ้นรถเลยพี่
เดี๋ยวเอาเอาให้กู้ภัยมาเก็บก็ได้ใครมีกระบะ พี่เอา
เอาเอาพระขึ้นรถรถอันนั้นก็ได้ครับเออส่วนโต๊ะเดี๋ยวไว้รถกู้ภัยนะครับ ท่านถวายทั้งโต๊ะหมู่บูชา ทั้งพระพุทธรูปนะครับหลวงตาท่าน กราบไหว้ท่านก็จะ ให้ญาติธรรมท่านรับแล้วก็จะนำขึ้นรถนะครับ
มันหนักที่เรายกอะไร
สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกท่านนะครับ อ่าเตรียมยกไปแล้วนะครับผมแบบนั้นนะครับเดี๋ยวหลวงตาท่านเดินมาท่านจะเคาะรับน้ำให้นะครับ เตรียมยกน้ำนะพี่เด้อ อ่าเตรียมยกนะครับเนาะอ่าเตรียมยกขึ้นนะครับ อ่าหลวงตามาถึงแล้วนะครับจะถึงแล้ว อ่า เตรียมยกไว้นะครับ คุณยายท่านมานั่งรอนะครับเนาะรอนานหรือยังครับคุณยาย
นานนะคะ
นานแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะครับหลวงตามาถึงแล้วนะคุณยาย
เดินตรงๆมองหน้าหลวงตาหลวงปู่ตรงๆพวงมาลัยคือที่เป็นมงคลเลยนะครับ ลงลงได้หมดเลย
ครับนี่คือบรรยากาศด้านหน้านะครับ ที่ ญาติธรรมท่านมานั่งรอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นนะครับ หลวงตามาถึงยกน้ำนะครับให้ท่านมาใกล้ก่อนก็ได้อย่าเพิ่งยกเด้อมันจะหนัก ครับผม อ่ะยกเลยนะพี่นะยกเลยยกเลยครับ
แล้วถ่ายผมสมัคร
เดี๋ยวไปแคปเอานะครับ
ครับ
ไปนิมนต์ต่อ นะคะเกลือกับข้าวสารค่ะ
เกลือข้าวสารเคาะแล้วจะขอกลับคืน
เกลือกับข้าวสารค่ะ เคาะแล้วขอคืน
เกลือกับข้าวสารเขาเคาะแล้วเขาจะขอกลับคืนเกลือกับข้าวสาร
เกลือครับผู้เพิ่นเพิ่นได้ไปเป็นสิริมงคล
อ่าสาธุนะครับมา <laughs> เกลือกับข้าวสาร อ่านะครับ
เกลือกับข้าวสาร
ครับผมสาธุครับพนมมือครับเนาะ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม